แล้วก็ใส่หม้อได้เลย สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาลองเอาซูชิมาทอด กับหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับผม นี่นะหม้อทอดไร้น้ำมันนะฮะ อ่านี่ก็ค้างคืนในตู้เย็นมาสองวันละ ผมคิดว่ามันน่าจะใกล้บูดแล้วนะ มาเดี๋ยว ผมจะลองมาทอดในหม้อนี้เลยนะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ โอเคมาเริ่มกันเลย อันนี้ก็จะเป็นกุ้งนะฮะ นี่เป็นปลาแซลมอน โคตรแข็งเลยครับ นี่เป็นสาหร่าย ไข่ปลาครับผม อันนี้ก็ไข่ปลาเหมือนกัน นี่อันนี้ผมผมชอบมากนะ เป็นปลาหมึกเนี่ย แล้วก็นี่เป็นไข่นะ โอเค เดี๋ยวผมจะบีบซอสไปนิดนึงเลย เนี่ยผมจะเหยาะซอสเพิ่มความหอมนะครับผม มันจะได้หอมๆนะเวลาเอาไปทอด โอเคประมาณนี้ แล้วก็ใส่หม้อได้เลย ผมจะลองใช้ความร้อนที่ ประมาณร้อย ร้อยสี่สิบก็แล้วกันนะร้อยสี่สิบ เราจะลองสัก อืม สิบนาทีเลยเฮ้ยสักแปดนาทีนะครับผม โอเคไปเริ่มกันเลยนี่นะเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะเวลาทอดออกมาแล้วนะฮะผม โอเคฮะนี่ผมก็เผื่อเวลาไปประมาณสิบนาทีนะฮะ มาดูกัน ว้าว นี่นะเนื้อปลาสุกเลย ดูสาหร่าย โอเค เดี๋ยวเราไปชิมกันเลย นี่นะซูชิทอดไร้น้ำมันนะครับผม มามาชิมกันเลยนะ ผมจะลองเป็นสลายก่อนนะ อืม บูด มันบูดแล้ว บูดเลย นะ ลองนี่บ้างไข่ปลา อืม อันนี้ไม่บูดนะ กินได้ ฟิลแบบกรอบๆนุ่มๆนะ มาลองกุ้งครับ ขึ้นจมูกเลย ไข่ปลา จิบไปเยอะเลย คือก็ แล้วก็นี้ผมชอบมากปลาหมึก ไปครับปลาหมึก หอมมาก แล้วก็ไข่ ไข่ม้วนนะ อืมหอมหวาน ก็สุดท้ายครับ ปลาแซลมอน อืมหอมมาก ได้ feel เหมือนกินปลาทูนะ อร่อย โอเคครับผมก็ feel มันจะได้แบบประมาณ เหมือนกินซูชิธรรมดาแต่มันจะรสชาติมันจะหอมกว่านะเหมือนกลิ่นหอมมันจะ เหมือนมันแบบโดนเผาโดนทอดอะมันจะเพิ่มความหอมขึ้นนะครับผม ถือว่าอร่อยนะครับผมอร่อยกว่าเดิมนิดนึงนะแล้วก็นี่ผมเก็บมานานนะครับประมาณสองวันนะแล้วก็มาเพิ่งมากินนะครับผม ก็อาจจะมีเสียบ้างเป็นบางชิ้นนะ โอเคครับผมไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง NOOK NANA ด้วยนะครับผมขอบคุณครับบ๊ายบาย